ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่เพิ่มเติมได้นะเดี๋ยวพวกพี่ๆมาแล้วเพิ่มเติมได้หมดเลยนะ ได้เลยพี่ ครับรายชื่อครับผู้เล่นของ SFA Family ครับ ท่านดร.รัศมีศรีสุนทรครับ นายนันทกูลเจริญพุทธศกุลครับเลขานุการโครงการ SFA World Tour ปิยะอวิรุธ ทิโยธินครับ มารุตทิติรัตนาพรอัศดาวุฒิวราสินกฤษดาสังทองสุรชัยเลิกโชคดี พุทธิพงษ์คงจันทร์ครับปฐมพัฒน์ ทวิน อย่างดีครับ หมายเลข6โจ้ครับหมายเลข7ณสิทธิ์เลอรบ หมายเลข30ครับสมภพหมายเลข29ยศพลครับหมายเลข5สยาม เอดาครับหมายเลข21ครับโค้ช พลชมชื่นครับหมายเลข30สาพรหมายเลข2ประกิตหมายเลข20ครับสุดแดน หมายเลข26ครับบรรเจิดสุทธิผล ครับอยู่ในช่วงเต็มครับของเกมการแข่งขันครับเติมมาสวยครับขึ้นมาทางพื้นที่สุดท้ายครับ ไหลบอลย้อนสอนครับจิรวัฒน์พัฒนาภักดี อุดมศักดิ์ยี่ระเหมครับอดีตทีมชาติไทยสโมสรการท่าเรือครับศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ เซตบอลขึ้นมาสวยครับ รัตนะเขมศิริครับเผชิญคนเอี่ยมครับดาวดังในอดีตเหมือนกัน ให้มาที่ชัยวัฒน์สุนทรนนท์ครับ จิรวัฒน์พัฒนาภักดีครับชัยวัฒน์สุนทรนนท์ สงวุฒิบัวเพชรครับ จิรวัฒน์ พัฒนาภักดีครับธวัฒน์คงเนียม สวยครับสอดขึ้นมาครับวิ่งแบ็คขวา สมศักดิ์มณีรัตน์ ด้านในนะครับบาวีครับ วิริยุทธ์นานชาครับนักเรียนจากอากาศรุ่น36ครับรุ่นเดียวกับมนตรีแพรพันธ์แหละครับ อยู่ในชุดแชมป์ฟุตบอล ภายในกองทัพอากาศครับในหลายๆแมตช์แข่งขันครับในหลายๆรายการแข่งขัน สวยครับให้ไหลแม่นครับชัยวัฒนนนท์ พร้อมที่จะเชื่อมตรงกลางครับทรงวุฒิบัวเพชร หน้าเป็นพันตำรวจโทครับสุเทพ สวยมาสวยครับธวัชคนเนียม ย้อนกลับครับเซตบอลขึ้นมาได้กันใหม่ครับ ประเชิญของเอียด ให้บอลสั้น ต่อบอลมาด้านในครับ จ่ายบอลทะลุครับให้แล้วลึกไปถึงตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ ยังอยู่ในช่วงต้นเกมของการแข่งขันครับ สถาพรพงระครับ โอ้ยพลิกนิดเดียว นะครับสำหรับทีมรวงข้าวนะครับได้รับเกียรติจากท่านพล ผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกครับร่วมลงเล่นเพื่อเป็นเกียรติด้วยครับพร้อมด้วยท่านพลโทนะครับชนรงค์ยี่โตครับผู้ทรงคุณวุฒิครับกองทัพบกลงเล่นเพื่อเป็นเกียรติด้วยครับเอาครับตามเกมขึ้นมาครับพลชมชื่น ให้บอลสั้นครับพยายามที่จะพลิกเล่นครับยังจ่ายไม่ได้ครับลูกนี้มีสัญญาณนกหวีดครับของผู้ตัดสิน อาพรพงระครับ ต่อสั้นๆครับพลชมชื่นเปลี่ยนแกนมาด้านในเคาะย้อนกลับครับเซตบอลขึ้นมาได้กันใหม่ครับมาที่ ยศพล รัตนเขมสิริครับ ไม่ผ่านครับโดนบล็อกครับโดยยศพล เซตบอลเล่นบาวีครับ ทะลุขึ้นมาฝากบาวีก่อนครับ วางคอนลึกๆเลยครับลูกนี้ บอลเลยครับ สุเทพ บอลแรกครับสาพรพงราครับตรงกลางยศพล บอลอยู่ที่โจ้ครับ ย้อนกลับตัดไปด้านในครับตรงนี้ให้แล้วไม่ถึงครับแก้ไขขึ้นมาครับโดยสยาม ภูเชดา ยศพล สวยครับให้ทะลุช่องสุนัขเป้านี่เป็นพัฒนานุกูลครับกองกลางริมเส้นด้านซ้ายครับปิยะ โจครับจ่ายไหลเข้ามาด้านในยศพลขึ้นมาเติม แม่นครับพลิกหนีครับพี่อุดมศักดิ์ยี่เหมครับพัฒนานุกูลครับ สวยครับไหลให้ปิยะครับซ้ายขึ้นมาสอดแล้วครับมั่น ขึ้นมาจบได้หรือเปล่าครับ บาวียังถือว่าเยี่ยมครับ ปัจจุบันนี้ขึ้นมาครองยศครับนายทหารสัญญาบัตรแล้วล่ะครับอีกหนึ่งความภาคภูมิใจครับของโรงเรียนจ่าอากาศครับ กรมยุทธศึกษาทหารอากาศ เรืออากาศตรี วิทยุนานช้าครับนักเรียนจ่าอากาศรุ่น36แล้วครับ จ่าอากาศครับคือหัวใจของกองทัพอากาศครับ มีบทบาทสำคัญแล้วครับสำหรับกิจกรรมทางด้าน กีฬาครับของกองทัพอากาศครับแล้วก็กิจการพลเรือนด้วยครับเป็นลูกคอร์เนอร์ครั้งแรกครับของพี่หมีครับ รัตนเขมศิริครับผู้สอน วันนี้มีราชวิถีลงเล่นหลายท่านด้วยครับ เล่นเพื่อเป็นเกียรติให้กับพี่สมเกียรติชมชื่นครับ อดีตทีมชาติไทยครับสโมสร ราชวิถีครับลอยตัวขึ้นไปเทครับกดบอล ลูกนี้บอลทะลักมาครับทวิน รัตนะครับ สยามโจ สมบูรณ์ครับตัดเข้ามาด้านในครับ อุดมศักดิ์ยี่ระเหมครับเบิ้ลบอลมาที่สมมุติบัวเพชร จ่ายเข้ามาในสวยครับบอลแรกครับ พลิกเล่นล็อกแล้วให้มั่นครับพี่ชัยวัฒน์สุนนท์ เปิดหยอดลึกครับจากวิรยุทธ์นาช้าครับ สมวุฒิบัวเพชรครับขึ้นมาเติมให้มาด้านในครับยศสมพลชมชื่น เอาครับย้อนกลับมาครับ เป็นเกมมาครับ สวยครับสนาม ด้านในเจอกับปิยะนะครับบอวีปล่อยบอลแรกสวยครับขึ้นมาที่วิงแบ็กขวาครับ ทวินครับ คุมโซนบล็อก สุเทพครับ สวยครับวันนี้เปลี่ยนแกนบอลครับหวางมาให้กับสมวุฒิบัวเพชรครับถึงครับบอลแรกสมวุฒิบัวเพชรไหลเข้ามาด้านใน ชัยวัฒน์สุนนท์ครับขึ้นมาเติม
แม็กก้า
บอลขึ้นมาครับอุดมศักดิ์ยี่ระเหมครับ โอ้ รัตนะเขมะสิริครับ โจ สวยครับเติมขึ้นมาครับ ดันขึ้นมาครับที่ทวิน ได้บอลครับ เปิดให้กับ ยศพล บอลมาถึง คนชมชื่นครับดึงบอลลงครับโอ้โหดูเหลี่ยมครับ ลูกบางนี่ต้องถือว่าเป็นโลโก้เป็นสัญลักษณ์แล้วครับของ ชัยวัฒน์สุนทรนนท์ครับ ดันเกมลุกขึ้นมาไหลบอลสั้นพลิกเล่นแล้วเลือกเปิดครับเคาะให้มาที่ปิยะ ขึ้นไม่ได้ครับโดนบีบ โดยสมศักดิ์มณีรัตน์ครับ ยศพลสมศักดิ์มณีรัตน์ให้มาที่สุเทพได้บอลลากตัดเข้ามาใน ไม่ถึงครับไปติดที่สาพรพงษ์ราครับ จิรวัฒน์พัฒนาภักดี อุดมศักดิ์ยี่เหมครับพี่เบา โอ้เลือกครับ <laughs> มีการบาดเจ็บด้วยครับพี่เบาต้องระวังครับบริเวณข้อเท้าครับไปเลยครับพัฒนานุกูลเจริญพิสุทธิกุลครับ ให้บอลลึกครับเลยสยามภูเชดาครับขึ้นเกมมาครับ สวยครับลากตัดเข้ามาด้านในครับจิรวัฒน์พัฒนาภักดี เซตบอลขึ้นมาได้ยังไงครับตั้งบอลขึ้นมาที่ทวัฒน์คงเนียม แม่นครับ เป็นคงเอียดครับเมื่อสักครู่ สวยครับ สุเทพ จะ first touch บอลแรกแล้วบอลมัน จับและไกลตัวครับบอลมันออกด้านข้าง เกมมาครับ สวยครับให้แม่นครับที่ มีครับ ทิ้งบอลแล้วไม่ถึงครับขึ้นแขนมาครับจิรวัฒน์พัฒนาภักดี อุดมศักดิ์ยี่ระเหม ชัยวัฒน์สุนทรนนท์ครับแม่นครับจ่ายบอลทะลุช่องขึ้นมาสวยครับ ด้านบนขึ้นมาเติมครับสองด้านหน้าครับมีบาวีครับมีสุเทพชัยวัฒน์สุนทรนนท์คอสลึกครับ บอลข้ามคานออกด้านหลังไปครับ เริ่มเล่นครับสาพรพงษ์ระ ยศพล ออกบอลมาครับทวิน ปิยะครับ ขอบอลแล้วครับพัฒนานุกูลขยับเพื่อที่จะให้เพื่อนเติมขึ้นมาให้ครับ ทะลุขึ้นมาสวยครับสยาม ภูเชดาครับ โอ้เข้าช่องแม่นครับลูกนี้เล่นได้ครับไม่ออฟไซด์ด้วยครับ เป็นโอกาสจบครับโอ้โห เปิดหยอดโด่งขึ้นมาครับ ด้านในแล้วสอดขึ้นมาเทคแล้วบอลมันฉลับศีรษะ ไปโดนเก็บได้ครับโดยแผงหลังครับของ รวงข้าวดันขึ้นมาแล้วละครับ สมศักดิ์มณีรัตน์ครับ สุเทพ บาวี สมวุฒิบัวเพชรครับสอดขึ้นมาครับใน ตำแหน่งสุนาตัวเป้าครับยืนมากับโจ้ครับ โดนบอลยาวครับต้องลงมาช่วยครับมาช่วยพี่ๆได้ดีทีเดียวครับสำหรับสยาม ภูเชดา สนามความมุ่งร่าครับผู้สอน ทวิน ยศพลครับด้านในจะเชื่อม สวยครับพี่ยศครับ playmaker ครับจอมทัพมิดฟิลด์ตัวลูกครับ ของ SFA ครับยังได้บอลสวยครับยศเลือกเลยครับรอน้องๆขยับครับเปิดคอร์สลึกครับลูกนี้ไม่ผ่านครับไปติด อันเก็บลุกขึ้นมาครับ จับเปลี่ยนแล้วครับเซตบอลสั้นครับ ให้บอลมาที่เซนฮาฟคู่กลาง แต่ว่าคงเนียมครับ อุดมศักดิ์ยี่ ระเหม เป็นคงเอียดครับ เปิดหยอดยกมาให้กับสเทพล็อกพลิกให้มีขึ้นมาเติมครับหนึ่งตำแหน่ง จ่ายไม่แม่นครับย้อนกลับมาครับมาถึงสยามดันแล้วครับเข้าช่องครับมีปิยะดันบนครับพัฒนานุกูล และชนะเขมัสดีครับลดสปีดความเร็วของตำแหน่งบอลครับฝากไปที่ทวินครับทวินลากขึ้นมาเล่นครับรอขยับหาช่องครับยศพลให้ไปที่ พลชมชื่นครับ มีช่องแล้วครับสองช่องตรงกลางสวยครับพัฒนานุกูล เบิ่นบอลให้มาอยู่ที่โจ้ย้อนกลับมาครับแถวสองไหลสวยแล้วเติมพลิกเล่นขวามีครับ เลือกจ่ายขยับแล้วครับ บริเวณนอกกรอบเขตโทษครับ ลากหนีครับจี้แล้วลุยไปแล้วยังไงจบไหมครับมีใครมาเติมหรือเปล่าต้องย้อนกลับมาแล้วครับเอาเลยครับตันแล้วครับแกะออกมาได้ไหม โดนบล็อกครับอย่างได้บอลครับผู้เล่นของ รวงข้าวครับธวัชคงเนียม ศิรวัฒน์พัฒนาภักดี ประเชิญคงเอียดครับ เติมขึ้นมาครับสวยครับ ชัยวัฒน์สุนทรนนท์ครับให้ตั้งขึ้นมาเล่นกันใหม่ครับจากแผงหลังครับพื้นที่ท้ายบิวอัพขึ้นมาครับ จิรวัฒน์พัฒนาภักดีไม่ผ่านครับไปติดที่โจ้ ต้องดันขึ้นมาช่วยน้องๆเลยครับสำหรับผู้สอนครับ สถาพรพงษ์รักกฤษดาสังทองครับยืนเซนฮาฟคู่นะครับ กับสถาพรพงษ์รักครับสวยครับพี่ยศครับ พี่ยศครับเปิดทะลุช่องขึ้นมาครับเก็บบอลได้ สวยครับจังหวะการบล็อกครับของธวัชคงเนียม ตัดบอลขึ้นมาครับ สมศักดิ์มณีรัตน์ ทะลุขึ้นมาทางกาบด้านขวามือครับแต่แล้วหลุดการมาเลยครับ1-1 2-3ครับข้างหลัง2ข้างบน3ครับผู้เล่นของรวงข้าวชัยวัฒน์สอนนท์ครับแล้วยิงด้วยซ้ายเรียบร้อยครับมาสุดยอดครับลูกนี้ต้องชมครับลูกสวนกลับขึ้นมาหลุดจากแนวรับวิงแบ็กซ้ายทะลุตัดมาด้านในครับไหลบอลมาแถว2ชัยวัฒน์สุนทรนนท์ครับแต่งบอลแรกก่อนครับก่อนที่จะกดด้วยซ้ายครับบอลหนีมือผู้รักษาประตูเข้าไปครับ ผู้ทำประตูแรกครับให้กับรวงข้าวครับได้กับผู้เล่นหมายเลข10ครับชัยวัฒน์สุนทรนนท์ อาจารย์ชัยวัฒน์ครับผู้ตัดสินขอดู VAR ครับ อาจารย์ชัยวัฒน์อนุญาตหรือเปล่าครับขอดู VAR ครับ <laughs> ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคลากรแล้วครับ ของวงการฟุตบอลไทยครับไม่ว่าจะเป็น ผู้ฝึกสอน แล้วก็นะครับตำแหน่งนักฟุตบอลครับ สวยครับย้อนกลับมาครับ ขึ้นนำก่อนครับในช่วง10 นาทีครับ แรกครับโดยชัยวัฒน์สุนทรนนท์ครับจ่ายบอลไหลให้สวยแล้วก็เก็บบอลแรกได้ดีครับเปิดทัดแล้วซัดด้วยซ้ายเลยครับ ซ้ายและขวาครับของชัยวัฒน์ครับ ถือว่าทำได้ดีทีเดียวครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบเป็นแบบอย่างที่ดีแล้วครับให้กับ น้องๆแล้วก็ผู้สูงวัยครับในการออกกำลังกายเคาะเซตเล่นครับ เมื่อเวลาการแข่งขันใน quarter ที่1ครับ ทีม VP รวงข้าวครับขึ้นนำก่อนครับจากชัยวัฒน์สุนทรนนท์ครับ
ผู้เฒ่าเลย60
ก่อนหมดเวลาครับ